โอเค ต่อมานะครับถ้างั้นผม move ไป part ที่สองเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแบ่งตัวโครงสร้างของตัวยาง เพื่อจะประประมวลผลในการปะนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขอยางหน่อยครับพี่ พวกพี่เคยได้รับการ ได้รับการอบรมเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของตัวยางจากที่ไหนไหมครับ ไม่ยังไม่มีทีมบริษัทยางมาแนะนำเนาะโอเคได้ อ่ะนะครับ ก่อนอื่นอันดับแรกนะครับ เราต้องแบ่งแบ่งส่วนของยางก่อนตามโครงสร้างพื้นฐานเบื้องต้นของยาง อันนี้มันเป็นยางเรเดียลนะครับ ข้างในเป็นเส้นลวดทั้งหมดถูกไหมครับ แล้วก็การกระบวนการการผลิตมันก็จะมีการแยกกัน ซึ่งพวกพี่น่าจะเคยได้ยินคำว่ายางเรเดียลแยกกันทำงาน หน้ายางให้การยึดเกาะ แก้มยางให้ความนุ่มนวล อันนี้เคยได้ยินแน่นอนอยู่แล้วที่อยู่วงการยางมานานแล้วถูกไหมฮะอ่ะด้วยเหตุผลนี้แหละทำให้โครงสร้างข้างในมันถึงแยกจากกัน นะครับ โครงสร้างแรกก็คือในส่วนของเข็มขัดและหน้ายาง ที่เราเรียกว่าหน้ายางตรงนี้นะฮะพอเราตัดข้างในมันก็จะมีตัว belt อยู่นะครับ สิ่งแรกที่พี่ต้องทำสำหรับช่างยางพี่ต้องแบ่งก่อน ผมจะไม่บอกไม่บอกแบบเป๊ะนะว่าต้องแบ่งเข้ามากี่มิลหรือกี่มิลอะไรผมจะไม่พูดแต่ผมจะให้ใช้หลักการนี้ก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งแรกครึ่งหนึ่งนะของขอบ แบ่งนี้ก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่งของตัวตัวไหล่อ่าตัวไหล่ยางก่อนสองฝั่งเหมือนกัน อ่า เมื่อกี้พี่จำได้ไหมผมบอกที่เราคุยเรื่องแผ่นปะกันตอนแรกว่ามีแผลหน้ายางแผลไหล่ยางอุปกรณ์วัสดุต้องต่างกัน อ่ะอันนี้พี่แบ่งอย่างนี้ก่อนนะฮะส่วนโซนแรกก็คือหน้ายางนะครับ โซนที่สองนะครับ คือไหล่ยาง อ่ะพี่อ่ะไปฝั่งนี้ด้วยเนาะจะได้ไปด้วยกัน อ่าอันนี้คือ จากจาก area นี้จนถึง area นี้เรียกว่าหน้ายางผมใช้เป็นตัว C cat นะครับ อ่าเรียกว่าหน้ายางโอเคจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เรียกว่าไหล่ยางผมใช้เป็นตัว S สิงคโปร์นะครับ ถึงตรงนี้เรียกว่าไหล่ยางเป็นตัว S สิงคโปร์นะครับต่อมาส่วนที่สามนะครับส่วนของแก้มยาง อืม นะครับ อ่ะจากตรงนี้ถึงตรงนี้เราเรียกว่าแก้มยางผมใช้แค่ตัว W นะครับ อ่ะจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็นแก้มยางใช้ตัว W นะครับส่วนสุดท้ายขอบยางนะครับ อ่ะพี่ก็จำแค่หน้ายางไหล่ยางแก้มยางหน้ายางไหล่ยางแก้มยางขอบยางนะครับเป็นตัว B โอเคนะครับ แผลอยู่บริเวณนี้ตัว C ปะได้ติ๊กถูก นะครับแผลทิ่มตรงนี้หกมิลแปดมิลสิบมิลสิบสามมิลปะได้หมดนะครับ ปะได้ติ๊กถูกแผลตรงไหล่นะครับแผลตัวไหล่ตัว S หกมิลแปดมิลสิบมิลปะได้ติ๊กถูก นะครับตรงไหล่ตัวนี้นะครับหกมิลแปดมิลสิบมิลปะได้ติ๊กถูกนะครับต่อมาถ้าเลยจาก area นี้นะครับตัว W ถ้าเกินมานะครับ ไม่ปะ นะครับถามว่าปะได้ไหมปะได้แต่ต้องส่งให้ผู้ชำนาญการเพราะว่ามันต้องมีการตัดแต่งแผลและปลูกถ่ายเนื้อยางนะครับ อ่าถ้าเลยมาจากตรงนี้นะครับตัว W ไม่ปะ นะครับก็ใช้คำพูดเดิมคือต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ ต่อมานะครับ ตรงนี้เสียใจด้วยเลยครับ ไม่ได้เลยนะครับ อืม อ่า นะครับไม่ได้เลยนะทำไมถึงต้องแบ่งก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่าเราซ่อมยางเราไม่ใช่แค่วัตถุประสงค์แค่ให้มันเก็บลมแล้ววิ่งต่อใช้งานได้ เราต้องซ่อมและให้มันใช้งานได้ใกล้เคียงกับยางปกติ รถไม่ได้บรรทุกแต่สิ่งของ รถมีคนขับด้วยสำคัญนะฮะมางานเลยต้องพิถีพิถันหน่อยนะเพราะเราเป็นเป็นช่างซ่อมนะเราเป็นหมอยางนะครับ อ่ะพอเราได้แบบนี้แล้วพี่ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเคมาตรงนี้พี่อย่าซ่อมเลย เสี่ยง ถ้าเขายังดื้อยังดึงจะให้ซ่อม ก็ซ่อมแต่ต้องบอกให้เขาคอยระมัดระวังในการใช้งานนะครับถ้ามาตรงนี้อ่ะพี่อย่าซ่อมเลยตรงนี้ผมซ่อมไม่ได้ผมปะไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นขอบ อ่ะพอมาตรงนี้โอเคพี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับแบ่งโซน เป็นแบบนี้ก่อนโอเคนะครับทีนี้อ่าต่อมานะครับการเลือกใช้วัสดุตามโซนของแผลนะครับผมจะเขียนในหน้ายางเลยนะเผื่อพี่ได้ถ่ายรูปหรือเอาไปดูนะครับก็สำหรับรถบรรทุกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่หกมิลนะครับแปดมิลสิบมิลและสิบสามมิลไม่ว่าแผลจะโดนลักษณะแบบไหนมาพี่ต้อง เอ่อทำให้มันเป็นลักษณะมิลให้ได้ก่อนอย่างเช่นแผลฉีกถ้ามันเกินสิบสามมิลพี่ก็ปะไม่ได้ เราต้องกำหนดแผลให้เป็นขนาดมิลตามตัววัดให้ได้ก่อน นะครับ ถ้ามันฉีกยาวอย่างเงี้ยปะไม่ได้นะครับอ่าถึงว่าถึงถึงจะปะให้มันเก็บลมได้อยู่แต่การใช้งานจริงอ่ะ มันก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าแผลปะประมาณนี้อ่ะพี่ก็ลองดูว่ามันเกินสิบสามมิลไหมถ้าไม่เกินปะได้ เราก็ต้องขยายแผลให้มันเป็นวงกลมลักษณะสิบสามมิลนะครับโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพี่รู้แล้วเนอะคือต้องตะขบแผลให้มันเป็นตามขนาดมิลเนาะต่อมาผมจะเริ่มเลยคือแผลหกมิล แปดมิลสิบมิลแล้วก็สิบสามมิลนะครับ หน่วยเป็นมิลเนาะโอเค นะหกมิลแปดมิลสิบมิลสิบสามมิลพี่ใช้ดอกเห็ดเนาะอ่ะดอกเห็ดผมใช้คำว่าดอเด็กนะครับ มันจะตรงตัวเลยง่ายมากสำหรับแผลบริเวณนี้ดอกเห็ดแผลหกมิลพี่ก็ใช้ดอกเห็ดหกมิล ตรงตัวเลยนะครับแผลแปดมิลพี่ก็ใช้ดอกเห็ดแปดมิลแผลสิบมิลพี่ก็ใช้ดอกเห็ดสิบมิลไม่ซับซ้อนแผลสิบสามมิลพี่ก็ใช้ดอกเห็ดสิบสามมิล นะคือบางยี่ห้อมันอาจจะหก หกแล้วมามาเก้าอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ต้องกังวลคือแปดกับเก้าใช้แทนกันได้สิบ สิบสองใช้แทนกันได้สิบสาม สิบหกใช้แทนกันได้เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้ตัวแท่งมันจริงๆอ่ะมันจะมีความโตกว่าแผลเล็กน้อยบางยี่ห้อเขาจะวัดพอดีแท่งมันก็จะเกินแผลบางยี่ห้อเขาจะใช้ตัวแผลเป็นตัวกำหนด พี่ไม่ต้องกังวลนะครับให้จำไว้ว่า แผลหกมิลใช้ดอกหกมิลแผลแปดมิลใช้ดอกแปดมิลสิบมิลใช้สิบมิลสิบสามมิลใช้สิบสามมิลตรงตัวไม่มีอะไรซับซ้อนถ้าเป็นแผลที่ตรงๆนะครับเอียงไม่เกินสามสิบองศาพี่ใช้ดอกเห็ดได้เลย ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องอะไรมากแต่ถ้าเจอแผลที่เอียงนะครับ อันนี้แผลที่เอียงนะครับ อ่าแผลที่เอียงหกมิลเนี่ยผมบอกให้ใช้แท่งอุดเนาะ อ่าแท่งอุดเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับแผลแท่งอุด หกแผลหกมิลก็ใช้แท่งอุดหกมิลแผลสิบมิลก็ใช้แท่งอุดอ่าแปดมิลก็ใช้แปดมิลแท่งอุดสิบมิลแท่งอุดสิบสามมิลอันนี้มันจะตรงหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของรูนะครับเราต้องอุดรูให้ให้เต็มฉะนั้นมันก็คือหนึ่งต่อหนึ่งไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับแท่งนะแต่แท่งเนี่ยมันต้องบวกแผ่นด้วยแท่งอย่างเดียวไม่สามารถรับลมได้นะครับ มันแค่อุดรูอย่างเดียวนะสูตรนี้เป็นสูตรสากลนะครับสามารถใช้กับได้กับแผ่นปะทุกยี่ห้อที่เป็นแผ่นปะเรเดียนนะครับอ่าแผลหกมิลพี่ใช้เบอร์สิบ เอช ดี นะครับ อ่าแผลแปดมิลพี่ใช้เบอร์สิบสอง เอช ดี นะครับแผลสิบมิลพี่ใช้เบอร์ยี่สิบ แผลสิบสามมิลพี่ใช้เบอร์สามสิบสามสำหรับยาง สิบเอ็ด อาร์ ถ้าเป็นสองเก้าห้า พี่ใช้เบอร์สามสิบห้าโอเคเนาะอ่ะอันนี้เป็นสูตรสำเร็จพี่ถ่ายรูปไว้ได้เลยครับ ไม่ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ตามสูตรนี้ใช้ได้หมด ครับ เนาะอืม โอเคสำหรับแผนหน้ายางมีคำถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะโอเคผ่านหมดเนาะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับ
เด็กๆ ฮู้อยู่บ่
<laughs>
เข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่เนาะคือมันเป็นเรื่องที่พี่ทำอยู่แล้วแหละเราแค่มาอัปเดตตามมาตรฐานแค่นั้นเอง นะครับโอเคอันนี้เข้าใจนะพี่เนาะผ่านเนาะต่อมาไหล่ยางนะครับเมื่อกี้ผมคุยเรื่องเรื่องโครงสร้างการทำงานของตัวโครงสร้างของยางเรเดียลไปแล้วอ่าทีนี้พี่รู้แล้วว่าหน้ายางทำงานอย่างหนึ่งแก้มยางทำงานอย่างหนึ่งไอ้ไหล่ยางเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ระหว่างหน้ายางและไหล่ยาง เออมันเป็นตัวเชื่อมกันความหมายคือเชื่อมก็คือว่าพอพี่ตัดมาปุ๊บเนี่ยพี่จะเห็นเลยลวดมันจะวางมาแค่นี้ที่เหลือมันเป็นโครงยางหมดเลย นะครับมันจะเป็นจุดจุดเชื่อมถามว่าตรงนี้ซ่อมได้ไหมซ่อมได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตรงหน้ายางมันยังมีความแข็งแรงอยู่ถึงแก้มยางมันจะอ่อนก็ตามแต่ทำไมพอลงมาตรงนี้มันซ่อมไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันมีแค่โครงยางอย่างเดียวตรงนี้มันมีแค่โครงยางอย่างเดียวแต่ตรงนี้มันมีส่วนเชื่อมกันระหว่างหน้ายางและแก้มยาง มันซ่อมได้นะครับ อ่าทีนี้แผลแก้มยางแผลไหล่ยางนะครับก็เหมือนกันผมให้ซ่อมได้แค่สิบมิลนะฮะก็มีแผลหกมิล อันนี้ใช้ดอกเห็ดไม่ได้แล้วเอาไม่เป็นไรครับโทรศัพท์ผมเดี๋ยวค่อยรับก็ได้ นะครับหกมิลนะครับแผลหกมิล นะครับเราจะใช้แท่งอุดมันไม่สามารถใช้ดอกเห็ดได้พี่ต้องใช้แต่แท่งอุด หกมิลนะครับ บวกกับเบอร์ยี่สิบสองแผ่นเบอร์ยี่สิบสองที่ผมแกะให้ดูเมื่อกี้นะครับต่อมานะครับแผลแปดมิลแผลสิบมิล นะครับพี่ใช้แท่งอุดแปดมิลกับสิบมิลบวกกับเบอร์สี่สิบเบอร์สี่สิบเนี่ยโครงสร้างของแผ่นมันจะเป็นสามชั้นแล้ว นะครับยิ่งแผลใหญ่ขึ้นโครงสร้างแผ่นมันต้องเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับแรงดันลม แผ่นต้องแข็งแรงมากขึ้นนะครับอ่า อันนี้เป็นแผลไหล่ยาง นะครับก็จะมีประมาณนี้ในเรื่องการแบ่งโซนแผลและการเลือกวัสดุในการปัก มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะอ่ะโอเคได้